เนี่ยมุงนะ มุงกับห่อเฮือนเนี่ยพี่น้อง <laughs> จักชำใดพี่น้องแต่ว่ามันสิกุ้มได้จักมือคือว่าได้พี่น้องเนี่ยนะมองดังไฟกับมุงนี่ มามื้ออื่นจะบ่ขาดจึงปึ้ง มุงน้อยมุงใหญ่กลางนอนสี่คนก็ได้ เนาะ พอดี เลขออก วันนี้ หนึ่งห้าศูนย์พี่น้องเลย <laughs> เนาะ อ่าอ่า มาก่อนอื่นก็ กราบ ทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องจีเบิดสุขุทุกคนเนาะ กาได้ กลับเข้ามา รอบที่สองพี่น้องเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้ ทางทีมงานลุงหนวดและลุงเฮิมบางตูนเนาะพี่น้องได้เข้ามาเมื่อวานพี่น้องเลยออกไปกับคำมืดตื่นตาเปลี่ยนของงุ้มทางออกเมื่อเนาะวันนี้ก็ได้กลับมาอีกรอบหนึงว่าซั่น กลับมาบ้านนาทราย เมืองพระลานไซแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะทางเรือนทางซาน น้องรุ่นเพิ่นเนาะพี่น้อง มามื้อนี้ก็ พอดีเมื่อวานเนาะก็ได้อ่านะ ทำขึ้นไปสัมภาษณ์น้องเพิ่นเนาะแล้วก็ได้เบิ่ง สถานที่เรือนซานเพิ่นน่ะเนาะก็เรื่อง เครื่องใช้ ผ้า อ่าเครื่องนอนหมอนมุ้งแหละพี่น้องเนาะก็เบิ่งก็คือบ่มีว่าซั่นเนาะ ลุงหนวดก็เลย อ่า เงินส่วนตัวลุงหนวดเนาะซื้อมุ้งพี่น้องมาให้ทางน้องเพิ่นเนาะก็ ลุงหนวดก็บ่มีคือกันเนาะพี่น้องลุงหนวดก็ซื้อได้ตามที่กำลังตัวเองมีพี่น้องเนาะก็นี่ก็ยังราคาหนึ่งแสนห้าไว้พี่น้องไว้นี่ก็ได้เนาะ อ่า ซอยเหลือเบื้องต้นไปก่อนพี่น้องเลยเนาะ อ่าพอดี ส่วนไหนที่เราซอยได้ก็ซอยกันไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวทาง ทางอื่นอ่าเรื่องอื่นจังว่ากันที่หลังพี่น้องเลย มา ในรอบนี้ก็ จะ ยังประตูยังอยู่พี่น้องเนาะยังไม่ได้ขึ้นไปเนาะ ก่อนจะเข้ามานี่การลุงหน่วยก็ได้เข้าไปอะนะ หม่องที่ทั้ง อ้ายเพิ่นเนาะหรือว่าอ้ายน้องรุ่นเนี่ยพี่น้องได้เฮ็ด เวียก ร้านขายวัสดุก่อสร้างหม่องเจ เจทิพย์พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดเวียกอยู่หั้นก็หลายพาหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เคยไปส่ง ไม้ส่งตอกส่งอิหยังให้กับทีมงานอยู่ตอนเฮ็ดเรือนน้องพรเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นอยู่พี่น้อง แต่ทีนี้ทั้งเจทิพย์เพิ่นก็ได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องเสาเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องเสาเนี่ยก็เป็นเสาทางเจทิพย์เพิ่นน่ะซื้อให้ก็ ก็บ่ได้ว่าซื้อให้แบบเอ่อ เป็นเงินส่วนตัวดอกก็ฮะแบบคล้ายๆว่าต่างซอย แบบว่า เอาบ่เอาแบบบ่เอาเต็มนะพี่น้องเนาะต่างซอยต่างหยังก็เอาแบบว่า สมมุติว่าเสาละ พันบาทเนาะเพิ่นก็เฉลี่ยอยู่แบบเสาละแปดร้อยหรือเก้าร้อยแหละพี่น้องเนาะต่างซอยนำแน่แล้วก็มาส่งไปซั่นเนาะ ก็เงินทั้ง ลูกเราแหละลูกชายแหละที่ว่าอ้ายน้องรุ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าจักเสาพี่น้องหนวดก็บ่ได้นับเบิ่งเนาะ เพราะว่าตามที่เจ้เล่าให้ฟังแล้วว่า ตอนเรา ลงเสาให้นั่น เราก็บ่ฮู้ว่าเนื้อที่ดินนี่มันกว้างส่ำใดแล้วว่ะเราก็เลยเอาเสามาให้นั่นหลายต้นแล้วว่ะบัดพอเอาเสามาแล้วเห็นที่ที่น้อยเดียวนึงแล้วว่าโอ้ยบาดนี้สิเฮ็ดจังไดบัดนี้แล้วว่ะ <laughs> ยันแต่ เสาสิเหลือ อันหลายกว่าหม้องที่ดินอยู่แล้วบัดนี้แล้วว่ะ เอ่อเจ้ทิพย์เราก็แล้วว่า เออเป็นจังไดล่ะแบบ แล้วแบบ ได้แต่เสาเนาะแต่ที่นี่แล้วแบบภายใน บ่แม่นปีนี้ก็หรือว่าปีหน้าพี่น้องเนาะเราก็สิ สิหาเรื่องไม้เรื่องตอกให้ทั้ง ครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าเพราะว่าหยังเจ้ทิพย์ว่าจังซั่นเนาะเพราะว่าลูกชายเพิ่นน่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งดุยันลุ ขยันขันกันพี่น้องเนาะ อันผู้ไปเฮ็ดงานนี่ก็ได้ <laughs> บ่ค่อยรู้เรื่องเงินเรื่องหยังคือกันเพิ่นว่าเนาะ บัดนี้เดี๋ยวจังใดก็ลุงหนวดก็สิ เอาอันนี้ขึ้นไปทางนอกเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าทางมือเฮิมได้ ผ้าห่ม โตแล้วก็ทางประตูก็ได้สาดพี่น้องเอ้ย ลุงหนวดก็ได้มุก เนาะ ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวเบื้องต้นก่อนพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวจะ อ่ะมาเลยพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมา เนี่ย พื้นตารางเฮือนเนาะ อันนี้อันนี้มันโคกนี่บ่แม่นหยังนะพี่น้องเอ้ยเข่า เล่าเข่าเด้อ นี่ เออเนาะอันนี้แหละเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ปลุกปลุกตูบต่อเหล้า หรือว่าปลุกเฮือนต่อเหล้าแม่นความเพิ่นเว้าเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งเทิงเป็นหม่องอยู่ทั้งลุ่มนี่เป็นเหล้าเขาอันนี้แหละเพิ่นเว้าดีแม่นความเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยเนาะ อ่ะเนาะเนี่ยเรื่องเสาพี่น้องเนาะก็ทั้ง ที่ว่าลูกชายเรา เก็บหอมรอมริบมาเพื่อว่าจะได้เฮือนได้ซ่านเนี่ยพี่น้องเนาะทั้ง เจ้เพิ่นก็ได้จัดให้ไปเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิหลายเสาอยู่แล้วประมาณสิบสอง สิบสามเสาที่หลายแล้วเนาะ อ่า โอ้เฮ็ดหยังเด้บัดนี้เนาะ ฮะ นั่งอยู่ เออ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 อ่ะขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อ เนาะพี่น้องเราก็สิขึ้นมาก่อน โอ้ย อืม โอ้ มารอบนี้มี อันนี้เนาะบาทนี่ มี ศาสตร์เนาะ เอ่อ พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องชีพเด้อ โดยโดยโดย เออ ยังบางเรื่องก็เห็นถืออนาขวดเหล้าขวดเบียร์ไม่ไปใช้
มาไว้มาไอ้สิมาเว้าเรื่องลูกสาวไว้เขาสิมาไว้มาขอ
โอ้เพิ่นสิมาใบมาขอ อืมมื้อใดน่ะ
ก็มาแรง
มื้อแลง เออเออเออ
ลายอยากอายหัว
ฮะ
ว่าว่าพูดผู้ลานี่มีแต่หัว
นี่แต่หัวหัวอารมณ์ดีเนาะ เออคนอารมณ์ดีก็ต้องหัวพี่น้องเลย ฮะ เออ ไปพี่น้องชี้รอบเด้อ โอ้ ได้ศาสตร์เนาะ ไผซื้อให้นี่
ไปเล่า
ไผน่ะ
บ่ตูน
ประตูนนะ
อืม
อืมคือเราได้ผ้าห่มผ้าปกนำบ่
เออ
ใช้ผ้าห่มเด้
พูน
อื
ลูกชายอีหลา
ม อืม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  ได้ผ้าห่มมันยังเรียบร้อยเนาะลุงเฮิมพี่น้องทางลุงเฮิม ทางลุงหนวดก็ได้ เป็นมุ้ง เนาะ ทางลุงหนวดก็ มุ้งมาผืนหนึ่ง คือจะว่า หินมันขาดนะเนาะ เดี๋ยว ค่อยทดลองกลางเนาะ อืมโอ้ผัว เพิ่นสิมาขอมื้อนี้ติ
แรงแล้ว
อื ม เพิ่นมาขอแล สินสอดได้เท่าใดนะค่าดอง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 
อ่ะพูดนี่นะผ่านเนี่ยมันบ่แพง
อะก้อยว่าคือสิบ่ปานใดเด้เนาะเสียงนี่ จักล้าน
บ่แพง
ฮอดบ่สาม สามสิบล้าน
บ่ฮอด
บ่ฮอด
ยังแค่ก็อยู่ในแปดล้าน
แปดล้าน
แปดล้านกับสิบล้านเท่านั้นแหละ
อืมมีทองมีหยังอยู่บ่
บ่บ่มี
บ่มี เออ บ่มีบ่มีทองมีหยังเนาะ อืมจักปีละอันผัวเจ้าน่ะ
ยากผัวนี่ยังสิคนนี่ก็คือสิเท่ากัน
ตอนนี้ก็มัน
ฮะ
เดี๋ยวมันหันสิแก่คนแก่
เกิดก่อนนะ
เกิดก่อน
มันมันนั่นสิแก่แล้วว่าบ่ให้แต่ว่าว่าอยู่ไสก็ไปแต่ผัว
อืม
คือสิว่าว่าถ้าเอากันก็แม่น
อืม อืม
อืมอืม
เพิ่นมื้อแลงเพิ่นสิมาไหว้มาขอเนาะ
อืม
อืมเอาผัวมันอยู่เรือนหลังนี้
อืม
มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อืม อันว่าอัน ได้ไปพะลงพะลานไปเยี่ยมอ้ายอยู่บ่ ฮะ
อายุ
ไปอยู่
ไปแต่บ่ทันเอาผัว
เออไปแต่บ่ได้ผัว
เอาผัว
อืม ครับ ตอนนี้ หลายเดือนเติบแล้วเนาะเอาผัวเนาะตั้งแต่เกี่ยวข้าวแม่นบ่
เออ
อืม บ่ได้ไปเทื่อเด้บ่ได้คือจากไปจากหยังอยู่ว่าซะ คือจากไปบ่ คิดอยู่
คือบ่มีเงินไป
อืม เออ ว่าจะไปเยี่ยม เบิ่งอ้ายว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบใด ทุกข์ยากลำบากแบบใดเพื่อสิว่าเพื่อว่าเพิ่น หยังนะ
อืม
หาเงินเก็บออมรอมริบเพื่อว่าอยากได้สร้างเรือนสร้างชานให้เจ้าอยู่ เนาะ
อืม
อืม ครับพอดีเมื่อเช้านี่พี่น้องเนาะลูกเราก็ได้เข้าไปแล้วก็ได้โอ้ลมกับ เจ๊ทิพย์เพิ่นอยู่ว่าซั่นเนาะเพิ่นก็ได้ว่า เฮือนก็ได้แต่เช้านั่นแหละว่าซั่นเนาะอ่าช่วงปีสองปีแล้วแหละว่าเนาะ
อืมช่องไป
อืมแต่ว่าไม้ตอกกอกตาก็ยังบ่ทันมีจักเส้นนะว่า
ใหม่ก็ยังบ่มีจักเซน
อืม
ยังบ่ได้บ่มี
อืม แต่ยามใดเด้อเนาะ
เออ
ทั้งเทื่อกับ เขาว่าว่าอย่างหนึ่งแนวบุญบ่มีก็ได้แต่เช้าเด้อ
เออ
เออเออพี่น้อง ยากเติบเด้ เรือนชานนี่หยังก็แพงจำอะไรเนาะ
อืม
อันอุปกรณ์ก่อสร้างพี่น้องแต่ละอันแต่ชิ้นแต่ละอย่าง
อืม
แพงพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำกันหยังนะมื้อนี้
แล้วก็กินมีมันจะให้หั่นละ
กินมี
เออ
อืม
บ่มี
บ่มีเนาะ
เออ
เออ บ่ได้ไปหาการเขียดบ่
เลยไปมานี่หั่นของ โคคบไปชักยังบ่ได้เอามาแล้วบ่ได้ไป
โทรไปสาก
เออผู้
สากใช่น่ะ
เพื่อนผัวเพิ่นหั่นละ
โอ้ผัวไปหาการบ่
มันบ่ได้ไปอันนั้นคันบ่พ่อเพิ่นไป
ผัวก็บ่ได้ไป
เออ
เออ
พ่อพ่อเฒ่าเพิ่นแล้วไป
อืม
ไป
โอ้ มื้อแลงเนาะ
อืม
หามื้อหาวันเด้อเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
เออ ทั้งพ่อเจ้าไปไส
เราออกเฮ็ดหัว
ไปนาเฮ็ดหั้ว
เออเออเฮ็ดหัวมาพริกมาข้าวหั่นละ
อืม
ชื่อก็ตัวบ่มีเงินซื้อ
อืม
บ่บ่กินในนั้น
อืม
อยู่บ่ได้ปานใด
โอ้ตายนั่งได้เจ็บเอวกันได้หมดกันได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เจ็บเอว แบบ ตักน้ำตักหยังกินกะ กินน้ำสางเนาะ
เออน้ำชา
อืม
น้ำใสน้ำเช
ใช่น้ำซี
เออ น้ำกินน้ำช้าง
อืม น้ำสาง ใครเป็นคนตัก ใครไปตัก
นี่ตุลานะ
เจ้าเห็นบ่ อืมมื้อนี้ตักมื้อนี้จังหาบมามื้อหนึงนี่
มื้อละหาบ
มื้อละหาบ
อืม มื้อละหาบถ้าน้ำเชกันแล้วหาบไว้แล้วก็
อืม
ไว้แล้วมื้ออื่นอีก
อืม
เราให้ตักมื้อเช้าแล้วก็เราให้กุ้มฮอดมื้ออื่น กุ้มในบืนตะพาง
อืม อืม
อืมวันชาน
หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำหรือว่าย่านว่าพื้นไฟมันปลิวใส่ผ้า
โยกยานคือกันหั่นแหล้วเฮ็ดได้แล้วมัน มันบ่มีบ่อนหยัง
อืม เนาะ
สู้แล้วก็ยา
มันเถื่อนอนอยู่วันดีขึ้นดีนี่ ลมพัด ตกใส่ผ้าใส่พอดเนาะ
อืม
ใหม่เนาะโอ้ยเพลงนักเข่าเหล่าเข่าตารางครับ
อืม
น้อง
ระวัง ระวังอะไรก็มอด
อ่ะเดี๋ยวลองกางมุ้งดูไป ไปกางมุ้งว่าว่ามันพอดีว่าว่าผัวจะมาอยู่มุ้ยมุ้งกลางนะฮะ เนาะ อ่า อ่ะแต่ลองมึงดู อ่า นี่ทั้งน้องเพิ่นกางมุ้งพี่น้องเลย อืมผ้าห่มผ้าปกมีเรียบร้อย ทั้งเหิบเนาะ ซื้อ อ่า
แม่
อ่า
อ้าว
อ่าทางเบิ้ง อืมโอ้เกือบอยู่หม่องเดียวกับหม่องนอนนะบ่เกือบกันได้ พี่สิ
บดลง
<laughs> เออ อัน อันเก่าออกอันเก่าอ่ะลองมึงกูอืม
เราอ๋ออ๋อ
อืม อ่าจ้ะเนาะ จะมองนี่แหล้วพี่น้องเนาะพื้นไฟเพิ่นแบบว่า
มุงนี่งามครับมันทางเครื่องขี้เหนียวบ่ลง
ฮะ
ว่ามุงนี่งามครับ
แม่นว่า
อ่ะ บ่ขี้เหนียวบ่คือซ่านะมุงนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น พื้นไฟเพิ่นนี่ย่านอย่างเดียวเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ กองไฟ อ่า หม่องกอกิจไฟนี่พี่น้องแล้วก็กับผ้าห่มที่หม่องอยู่ คือมันต่อกันเลยนะพี่น้องมันต่อมันติดกันแล้วมัน
มันก็ชิกบ่พี่มันก็บ่เป็น
ถามว่าคน
ชิกมุงอะไรมาพี่
ที่ว่าคือเฮานี่เฮาบ่ค่อยได้เห็นแบบนี้เฮาก็คือย้านเนาะแต่ว่าเพิ่นมา เพิ่นอาจจะเคยอยู่เนาะหลายผ้าหลายปีแล้วก็ความเคยชินอาจสิบ่ย้านพี่น้อง แต่สำหรับเฮานี่ถือว่าย้านอยู่นะ
ปิ้วสิพาใหม่นะ
เนาะฮะ
ว่าไผปิ้วสิพาได้ใหม่เลย
โอ้บ่ได้พาเด้อผู้พุ่นน่ะผ้าแล้วกันนะเป็นสาดเป็นหยังเนาะ
อืม
ถือว่า อันตรายอยู่ทั้งทั้งลมมันเป็นเหล้าเข้าบาดนี้
อืม
แห้งแล้วทุบมันยังช้ำเลยอะ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ทางพี่ก็บ่ได้ ชุดเนาะ ทางหนึ่ง นี่นอนสองคนพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็เป็นสองคนเนาะ
อืม
อืม โอ้แมวแล้วพี่น้อง ใครอยู่แมว มีคนหักสัตว์ <laughs> กลางนอนบัดสิอันว่า ดังไฟบัดไฟสิบ่ปลิวใช่ไหมจะบ่เนาะ <laughs> สิบ่เป็นมุ้งขาดอีกบ่บัดนี้ ฮะ อืม อืม
แต่ละกูว่ากูเห็น
มุ้งใหญ่กว่าหม้องนอนบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เออ
มุ้งใหญ่กว่าห้องบาด <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยบาดนี้เฮ็ดจังไดบาดนี้มุ้งบักใหญ่ห้องนอนบัด
โยโยโย เออ
อันว่าน้อยๆบาดนี้ โอ้ยเห็นบาปน้องเพิ่นบาดนึงว่าก็ได้
เออ
นึกว่าก็เพิ่นว่าเพิ่นน้อยสุดเลยนะพี่น้องเอ้ยอันว่าอันมุ้งนี่นะเพิ่นว่า หกฟุตบ่พี่น้องเอ้ยหกฟุตคูณแปดแปดฟุตบ่
แปดปุด
เออแปดฟุตพี่น้องเอ้ย เออจักน้อยจักใหญ่พี่น้องมุ่งใหญ่กว่าเฮือนกว่าห้องอีก <laughs>
จัดไป
อืม ก็ ซอยเหลือเบื้องต้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เพราะว่านู่นน่ะก็
ตามเพิ่นเบิ่งไป
เอ่อทำที่ซอยได้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม ยัง หาบุงนิบใส่
ตอกตะปูจุดเจื้อ
เออ เออไปแลงเขาเฮือนหอเนาะ
อืม
เขาเฮือนหอทดลองมุ่งใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> อืมอันเก่าก็อันเก่าออกไหมพี่ออกมาอันเก่านะเยอะเลยเออ อืมพี่น้องเอ้ย
วางคนนี้
แต่ว่า จะสิกุ้มได้จักมือแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ไฟแล้วสิปิวใส่ใหม่อีก
เอาเบิ่งเอาอะไรรักษาเอา
เนาะ
อืม
<laughs> เออ ชื่อชื่อสีชมพูซะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย อืมพอดีละเข้ากับบันว่าอันผัวใหม่เมียใหม่ เนาะกับความรักกำลังเป็นสีชมพู
เออ
เออแม่นบ่ อืมแม่นล่ะว่าเป็นความเล่าอยู่พี่น้องความรักกำลังเป็นสีชมพู เนาะในของสีชมพู
สีขาวเปลี่ยนสีขาว
แม่น อืม
ว่าโอ้ย อยากบอกอยากจอยอยากหยอก
อืม
อยากหยอกมันว่าบอกอันหน่อยลูกย้อนว่าหัน
อืม อืม
จนหยาดมัน มันหยอกไอ้โต้ก็หยอกมันไอ้เหี้ยมันยางขึ้นไปใช้เจ็บตะปู
อืม ถ้วยบ่วงท่วงจองกับบ่มีเนาะ อืม
แต่ว่าเครื่องลายแต่บ่มีผลว่า
<laughs> มันเต็ม
อ่า
เขาจะตาย
เพราะว่ามันเป็นมันเต็มสาเหตุคือ หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหม่องล้างพื้นล้างไฟหม่องนึ่งข้าว อย่างสารพัดกับหม่องนอนนี่มันอยู่หม่องเดียวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แคบไปเบิดเลยบาดนี้ อ่าทั้งเฮือทั้งนี้ก็ผูกจักตอกจักจังเนาะพี่น้องมักทั่วมักทาง สารพัดพี่น้องเอ้ย เออ ก็หลายอย่างหลายอันหลายแนวเนาะเพราะว่าหยังกะ มันอยู่หม่องเดียวกันรวบรวมแถวปีคุกพึก กี่ซี่บ่นี่
เออ
กี่ซี่ดังไฟ
เออเอาไป
บ่ตัวมันบ่แตกติ
มันสิแตกฮะ
บ่เอาแต่เก่ากี่ซี่มันคือแตกเวลาดังไฟก็แตกปอกแป๊กปอกแป๊ก
มันไม่ได้แตกมันใหม่ขี่มันมันมาแตกแต่ก็ต้องเป็นก้อนมันแตกเป็นก้อนนั้นเป็นโฉ
บ่ โอ้เออ ตอนเป็นขี่นี่มันแบบคล้ายๆขี่ตกเนาะ
อืม
อืม
ต่อยกับไพ่ใช่ฮะก็ติดแล้วก็ป้งงงมันสิแตก
เออ อ่ะหาหมองกลางท่านได้บ้านพี่น้องตรงนี้มุ่งนะ มุ่งกับห่อเฮือนนะพี่น้อง <laughs> จักซำใดพี่น้องแต่ว่ามันสิกุ้มได้จักมือคือว่าได้พี่น้องเนี่ยนะหมองดังไฟกับมุงนี่ มามื้ออื่นจะบ่ขาดจึงปึงอีกหน้านี่ <laughs> อืม
ตื่นแล้วก็ฮึ ตื่นแล้วก็ ไม่ยันไฟปีใช่
อืม อืม
เจอเด็กก็คออยู่
อ่าหลุดมัดดีๆมัดดีๆเนาะ
ไม่เช่น
อืม
ไม่เห็นว่าไม่จะไพ่ไม่เช่น สัก ไม่จักมาเช่น
อืม
ใช่
ก็จะมองเก้าเจ้าเลยเดี๋ยวเจ้าจังคิดน้ำหลังก็ได้จ้ะ เออเป็นหยังดอกอืมมีแต่ว่าระมัดระวังเอาเนาะเรื่องฟืนเรื่องไฟเด้อ
อืม
เพราะว่า ย่านมัน เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็คือ ทั้งนี้หมอนนอนหมองกินหมองดินหมองเที่ยวเขาน้ำเหล้าเขาเหล้าน้ำอยู่หมองเดียวกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเฮือนเฮือนกกเฮือนเข้าเนาะแต่ปู่แต่ย่า
อืม
แม่นบ่
เออ
อืม แม่นว่าเฮือนมื้อนี้มื้อวานเด้อพี่น้อง <laughs> ดีใจบ่มื้อนี้ที่ว่าได้รับของจากทางทีมงาน ดีใจเนาะเคยคิดอยู่ว่าว่าสิได้ ฮะ เคยคิดว่าว่าสิมีทีมงานแบบว่า เอ่อเอา ซื้อ สาดซื้อมุ้งซื้อผ้าห่มผ้าแพรมาให้เคยคิดอยู่บ่ ฮะ เคย อื เคยนี่หมายความว่ามีมีอ่าทีมงานเคยมาถ่ายมาหยังได้ได้ความช่วยเหลือบ่ไผมาไผไผมาถ่าย
อ้าวไอ้ช่วยช่วยเลือกกับเขาถ่ายก็ถ่ายไปซื่อๆถ่ายแล้วก็สมอย
เออเออ
ก็บ่ได้มาเลย
เออ
เช่นถ่ายเอาฮอดอันป้ายเฮือนป้ายชาติ
โอ้เพิ่นคนละนั่นกันนะคนละหน่วยงาน
อ่า
อันนั้นเพิ่นหน่วยงานของรัฐ ที่ว่าเพิ่นป้ายถ่ายป้ายเฮือนนั่น
ทั้งเฮือนชาติก็ถ่ายเอาหมด
เออ
อันมาคอยอันอยู่กันหน้า
เออ
อันยามพ้นนั่นท่านนายโอแล้วว่าว่าเออเห็นบ่หูมาอันแจกเบอร์ <laughs> จักแล้วแต่ว่าว่าถ่ายถ่ายเอาหอนเฮือนหอนชาติ
เออ เออ
ก็คอยบ่ได้อยู่
เพิ่นอาจสิถ่ายป้ายเฮือนป้ายอิหยังแหละก็เพิ่นอยากรู้ว่าในหมู่บ้านนี่เฮือนมีจักหลังคาหลังคาเอออันนั้นมันเป็นทางทางรัฐเพิ่นเนาะพี่น้องแต่ว่าหนวดบ่แม่นรัฐพี่น้องเป็นทางทีมงานยูทูบเบอร์อืมจื่อเขาเด้อเด้อเขาเขาชื่อลุงหนวดเด้อเออมีที่มาสามคนมีจำให้ได้แน่นี่ฮะมีไผมีไผเนี่ยเอาบ่บ่บ่ให้ฟังหน่อย
<laughs>
ฮะ
บ่เจอ
บอกดูฮึด
เราคือคือเด้อ
ฮะมี
เอ้ย
ฮะไอ้เสียงไอ้เสียงบ่แม่นไอ้เสียงบ่าวตูนนะ
บาตูน ลืม
เออบ่าวตูนผู้อันขึ้นมากินนี่นะบ่าวตูน
อืมบาตูน
ผู้ชื่อศาสตร์ให้เจ้านี่บ่าวตูนเด้อแล้วก็ลุงเฮิมผู้
อืม
ชื่อผ้าห่มนะอ่าส่วนตัวลุงหนวดชื่อมุ่งเด้อเออจื่อไว้เด้ออืม <laughs> เนาะเราก็จะบ่จำชื่อบ่ทันได้เนาะพี่น้องพอดีหาสิมาถ่ายน้องเพิ่นเมื่อวานเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้เข้ามารอบสองพี่น้องเว้ยเนาะเออแล้วมื้อนี้สิไปทางใดมื้อนี้
บ่มีทางไฟตอบได้ไหม
บ่ได้ไปไสหาพื้นหารั้วแล้วเรียบร้อย
อืมเพิ่นก็ได้แกมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในตาราง
อืมเฮ็ดได้เฮ็ดได้เอาพื้นมาแบกเอาบ่หรือว่า
ว่าได้ บ่ก็ลูกรถมาแต่เฮือนลูกเคย
โอ้เฮือนลูกเฮือนลูกเขยมีรถไถ
เออเฮือนลูกเคย้
โอ สมพอเราจึงเอาแล้วสารเฮือนเรามีรถไถเนาะ
เออ
เออเราบ่มีคนบ่มีรถไถเฮ็ดนาเนาะ
โอ้ยรถไทยเออ
เออพี่น้องเอ้ยเราก็เลือกถือได้เอาผัวมองมีรถไถ
รถไทยรถใหญ่ได้เฮือนลูกเคย
<laughs> เออมีรถไถรถใหญ่พร้อม
อืม
อืมแต่ว่าเจ้าเคยมาอยู่เฮือนเนาะอืมมาเลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าซั่นซะอืมไปนำกันบ่ไปหาพื้นกันบ่เจ้าฮะ
นำกัน
ไปนำกันอืมไปแต่จักโมงอะนะ
อ่ะก็ไปก็ว่าชุดเส้นทางก็เทียบกันก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่ได้ก็จำเพาะ
แม่นบ่ เอ้า
เคาะควายก็แม่น
แม่นติ
เถียงกันกูมึงมึงกับกูเถียงกันปอกแปกปอกแปก
เออ เนาะ
อืม
ไปว่า ว่าแต่กระทั่งถ้าได้ขอท่านแต่งอยู่เทียงกันได้
อืม
<laughs>
เลี้ยงจะภาษาเขาแนวนั้นนะ
เออเนาะ ลงไป เธอต้องพอไปหน้าเนาะคือเก่า
เออ
อืม ครับพื้นหาหลัวมาหนึ่งเข่าหนึ่งหน้าไปนะเนาะลมกับลมไปแท้พี่น้องเว้ย โอ้ย แต่ญาตินะ ถ้าแน่ว่าเกิดเหตุมาเนี่ยพอคาดคิดนี่ ถือว่าพันตรายไปได้พี่น้องทั้งเข่าทั้งอย่างเข่าอยู่จักสอบนะ
เขาสี่เขาสี่สิบตอนนี้
สิ
ชีไปกินแล้วก็ ช่องโฉบสามโฉบแล้วแล้วก็บ่ฮอดดอกเลยวางยังสามสิบ
อืมอืมอืม ยังสามสิบสามสิบปลายเนาะ อืม ลำพังกินชื่อก็สิพอเท่าใดแล้วเนาะ ถ้าว่าถ้าว่าบ่เป็นหันเป็นหนี้หรือว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนะก็เอาเข้าไปขายเนาะ
อืม
อืม เพราะว่าทางนอกเพิ่นก็บ่มีรายได้คือว่าเนาะคือฮู้คือเห็นแหละพี่น้องเอ้ย ไปหาเงินก็หาคำก็มีอ้ายผู้เดียวเนาะ
อืม
ชื่อชื่ออ้ายชื่อหยังนะ
น้อย
ชื่อน้อยเนาะ
อ่า
อืมเป็นลูกกกเนาะ
อืม
อืม อันนี้ มี ผู้นี้นี่ลูกหลานเลยบ่
ลูกลาดอันนี้
อืม ผู้นั้นเป็นลูกกกเด้
อืมลูกกก
อืม
ลูกสี่คน
อ่า ลูกสี่คน
คนหนึ่งมือเพื่อนผัว
เรื่องมือเพิ่นผัว
อ่า
เอ่อ
ผู้ลา
โหได้ลูกเคยแล้วบ่นี่นะ
เออ
ได้ลูกเคยสองเคยแล้วบ่นี่นะ
เออเคยก็อยู่นะอยู่เฮือนเขาของ
เออถือว่าสองเคยแล้วเนาะเออ
เออ
อืม เอ้ยเอาจ้ะหาจาก จังหวัดจะขอจบคลิปปิดคลิปไว้เด้อบัดเด้อทางน้องเพิ่นนำลาพี่น้องพี่เด้อสบายดีเด้อลูกเด้อ โดยสบายดีสบายเด้อโดยโดยอยู่ดีมีแฮงบัดเนาะพี่น้องเนาะ ฮะเนาะพี่น้องก็ นี่แหละพี่น้องเรื่องสาว ผมว่าก็คือ น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ การเว้ากันจากะ ยังบ่เก่งปานใดเนาะพี่น้องยังตอบสนองก็บ่ค่อย นั่นปานใดพี่น้องเนาะ แต่ก็ ถามเนาะทั้งชาวบ้านชาวช่องเพิ่นน่ะก็เว้าให้ฟังก็สิว่าโอ้ยตนเพิ่นว่าซั่นเนาะ แบบว่า จักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เว้าฟังหลายอยู่แหล้วพี่น้องเนาะก็ถ้าเบิ่งตัวจริงก็ <laughs> มีแต่พิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าภาพภาพแทนบรรยายคำเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นเป็นจังใดจังใดกันเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่าทางชาวบ้านมันก็เล่าให้ฟังหลายเนาะเรื่องความ อ่าลำบากยากแค้นเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นคนที่ลำบาก ดุมันขยันแต่ว่าบ่ บ่ บ่ยอม ขอคนอื่นกินพี่น้องเอ้ยอ้ายอมตัวนี้พี่น้องบ่ยอมขอบ่ยอมอิหยังจนแบบว่าจนชาวบ้านอุตนนะเอาเอาให้จังเอาพี่น้องเอ้ยบ่กล้าขอบ่กล้ายืมยิบอิหยังนะ ตามที่ทางเพิ่นเว้าเนาะหลายผู้หลายคนก็เว้าให้ฟังพี่น้อง ก็ยืนยันด้วยตัวเองก็คือในบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นก็น่าจะฮู้ดีแหละเพราะเป็นลูกบ้านเพิ่นเนาะ ก็มีแต่หน่อยก็มีแต่ฝากเนาะพี่น้องเนาะฝากพิจารณานำ สำหรับเคสนี้พี่น้องเนาะเห็นแล้วก็โอ้ดูโตนพี่น้องเลยเนาะหาแทบเป็นแทบตายแต่ มันก็บ่ได้พี่น้องเลยเนาะจะสิว่าจังได ฮะเอาก็มึงนู่นล่ะก็สิขอจบคลิปคลิปเด้อพี่น้องได้พบเจอในคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ